เอาละ เรียนอาจารย์
ครับ
อาจารย์แป้ว
ครับ
ปลาปัญโย
ครับ
ตาก้อยแก่ปลายนะบูชาอ้อยคอจะมีโชคมีลาภมีร่ำเริญมีความสุขมีเงินมีทองมีข้าวมีของปลอดภัยอันตราย108 พันเก้า
ครับโอ้
ตกน้ำไม่ไหวตกไฟไม่ไหม้
โอ้โห
ต่ำจริงนึ่งจริงได้บังเกิดลาภบังเกิดพ้นเงินทองก้าวก้องจะไล่มาเทมาไล่มาเทมาไล่มาเทมาป้องกันอันตรายตั้งแปดทิศอย่ามาไปจิตปิดพันก็ตันช่วยปัดใจเป้าใจยิกใจหลายไอ้ลูกล้านผีเอาเรียนก็ตาล่วงไปแป้นห้อยแป้นคอให้มีแต่ความทุกข์มีแต่ความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปดังมีประกาศอยู่บับทั้งเป็นกำแพงเพชรตั้งเจ็ดชั้นมากันตัวก้องเธอตั้งวัดวายตั้มมังเป็นกำแพงเพชรตั้งเจ็ดชั้นมากันตัวก้องเธอตั้งวัดวายร่างกังเป็นกำแพงเพชรตั้งเจ็ดชั้นมากันตัวก้องเธอตั้งวัดวายตัดตูพี่สร้างร่างคงจะก้าวมากลายไม่ได้กันด้วยน้ำบูพุทธายากันด้วยน้ำบูพุทธายากันด้วยน้ำบูพุทธายา
โอ้โหหลวงปู่บอกนะครับ <laughs> ว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ เก็บกันให้ดีนะครับ นี่อนาคตผู้คนจะตามหานะครับนะ เหรียญมังกรคู่นะครับนะรุ่นรวยสมปรารถนา ใครมีเก็บแล้วจะรวยนะครับ สมปรารถนานะครับ หลวงปู่บอกนะครับนะ สุดจริง ๆนะครับนะนี่